มันโวยวายวะ ฮะ เออ ขัดอารมณ์แม่กินข้าวนะลูก หืม โวยวายทำไม ฮะ ไอ้หนูโวยทำไมทำไมลูก โอ้ แม่กินข้าวอยู่เนี่ยไม่อิ่มเลย โอ้ ตัวเองกินอิ่มแล้วนี่ มันน่าไหมเนี่ย มันน่าตีไหมเนี่ยนะ โอ้กดนมเรียงรายเลยเหอะ ต้องตีเนี่ยตี ตีเลย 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 นี่เน่ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะชอบโวยวาย